มัน คือ พอทำงานแล้วนะ บอยก็มีงานในส่วนของบอยพี่ก็มีงานในส่วนของพี่ ในเวลานั้น เรียกว่าเวลาที่มีความสุขในการทำงาน ถ้าความสุข คุณมีความสุขมึงก็ไปของมึงเถอะ กูไม่ยุ่งอ่ะเพราะมึงมีความสุข ทุกคนมีความสุข ใครก็ตาม แต่ถ้ามึงมีความทุกข์ กู จะไปหาคนแรก วันนั้นวัน บอยเสียแม่คุณแม่เสียพี่ก็ไป ก็แค่นั้นเองไม่มีอะไร พอเราทุกข์ที่สุดมันก็เป็นเวลาที่ เจอใครก็ น่าจะมีความสุขที่สุดแล้วเพราะว่านะ ก็เขาทุกข์อ่ะ แล้วก็ไปช่วยเขาเท่าที่ทำได้
พี่อ๊อฟทราบอาการป่วยของคุณแม่มาโดยตลอดไหมครับ
พอทราบว่าคุณแม่เป็นมะเร็งอยู่แล้วแต่ว่าแม่
ไม่ปิดปาก
ไม่ปิดปากไม่ต้องการให้ใครรู้ไม่ต้องการให้ใครไปเยี่ยมไปสงสารหรือว่าอะไรเลยจนทั้งเข้าโรงพยาบาล3 เดือนแล้วก็เสียเนี่ย นะ ก็ตอนเข้าโรงพยาบาลก็อยู่ในห้อง อะไรห้องปลอดเชื้อ
ปลอดเชื้อ
แม้กระทั่งตัว ไอ้บอยอะไรทุกคนก็ ยืนดูห่าง ก็ เป็น สิ่งที่ เกิดขึ้นกับสิ่งมีชีวิตทั่วไป
อืม
แล้วก็เกิดขึ้นกับสรรพสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นสัจธรรม ที่มันหลีกเลี่ยงไม่พ้น ที่ต้องบอกว่าความตายเราไม่กลัวเพราะทุกคนต้องตาย ใช่ไหม เพราะนั้นก็ ยอมรับมันแล้วถ้ามันจะเกิดขึ้นแต่ไม่ใช่วิ่งไปหาความตาย หรือไปทำตัวให้
เสี่ยงตาย
เสี่ยงตายหรือตายเร็ว กินมากจนอ้วน แล้วก็อะไรเงี้ย
เดี๋ยวคุณก็เจอแล้วล่ะ
หรือไม่ก็อดอาหารเพราะฉันต้องการเซฟคุณจนอย่างเงี้ย
ดี
ทุกอย่างทางสายกลาง มัชฌิมาปฏิปทา เราทำมาอีกแล้ว
ตอนนั้นที่พี่อ๊อฟได้ไปเยี่ยมแม่ได้คุยกับแม่ไหมครับผม
ไม่ พี่ไม่ได้ไปเยี่ยมนะเพราะว่าเขาห้ามเยี่ยม
เข้าใจคือเขาจะแบบว่าเป็นครอบครัวเขาเป็นอะไรเขา
และอย่างก่อนหน้านั้นพี่อ๊อฟมีโอกาสได้คุยกับแม่แม่เขาจะย้ำเรื่องอะไรเป็นพิเศษ
โอ้ย แม่ไม่เคยเอาทุกข์หรือเอาทุกข์ของตัวเองไง ฝากบอยด้วยนะ
มีไหมครับ
ไม่มีอ่ะ
อะไรที่เวลาพี่อ๊อฟเจอแม่ส่วนมากแม่เขาจะ
คุยกันสนุกสนาน
แต่น้ำเสียงของแม่ที่เราคุ้นเคย
ธรรมดายิ้มหัวเราะ แม่มีความสุขมากเรื่อง น้องวันใหม่
อืม
เห็นไหมก็แกก็คุยเรื่องมันใหม่ ไอ้บอยก็อุ้มมาที่กองถ่ายตั้งแต่เด็กอ่ะ ก็อย่างนั้นแหละความสุขของบ้านหลังนี้คือวันใหม่
ซึ่งวันนี้มันก็พิสูจน์แล้ววันใหม่ก็คือความสุขของบ้านนี้จริง
Center คือหัวใจของ ฉัตรบริรักษ์
อย่างวันนั้นพี่อ๊อฟที่ไปให้กำลังใจบอยพี่อ๊อฟได้คุยอะไรกับบอยไหมครับเพราะว่าด้วยความที่ครอบครัวเขาไม่ได้
มันไม่มีคำพูดอะไรหรอกพี่ก็เฮ้ยเสียใจด้วย
อืม
แต่ว่า ก็ต้องไปข้างหน้านะ
อืม
ร้องไห้ได้เสียใจได้ วันนี้ แต่พอหมดแล้ว ต้องไปแล้ว
เหมือนวันใหม่เป็นการแบบเอาทุกคนมารวมตัวด้วยกันพร้อมหน้า
ใช่แต่พี่บอยต้องเป็น
หัวหน้า
เรียกน้อง เพราะมันคือมึงคือหัวหน้าครอบครัวแล้ว แต่พี่น้องคู่นี้นะความเป็นพี่น้องแข็งแรงมาก จนกระทั่งทุกคนเป็นหัวหน้าได้
อืม
เท่ากับเป็นหัวหน้า ดูแลน้องสาวซึ่งกำลังเติบโต
อืม
วันหนึ่งพอมาวันใหม่ยืนด้วยขาตัวเองได้เขาก็ สบายแล้วแต่ว่าความเป็นพี่เป็นความเป็นพี่นะเมื่อไหร่น้องมันไม่โตสักทีอ่ะ
อืม ยังไงก็เป็นน้อง โอเคครับ
เอ้า